แก ๆ มีอะไรจะบอก ก็วันนี้นะคะ เราได้ชวนเพื่อนๆนะคะ มาเล่นเกมกับเราก่อนอื่นให้เพื่อนๆแต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
โดนครับเจอไทยครับ
เจสค่ะ เจอไทยเหมือนกันค่ะ
นินค่ะ อีคอนค่ะ
สเปนเจอไทยค่ะ
ดีมเจอไทยเหมือนกันค่ะ
สำหรับกติกาเกม แก ๆ มีไรจะบอก ผู้เล่น ห้า คนต้องส่งบทที่ทีมงานกำหนดให้ต่อๆกันไป เริ่มจากคนแรกถึงคนสุดท้าย โดยคนแรกจะมีเวลาจำบท หนึ่ง นาที หากคนสุดท้ายของทีมพูดได้มากกว่า สามสิบ พยางค์จะถือว่าชนะไปเลยค่ะ
และตอนนี้แต่ละคนนะคะก็ได้จัดลำดับแล้วก็เรียงลำดับเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โดยสเปนจะเป็นคนแรกนะคะ แล้วก็ส่งส่งต่อต่อกันไปจนถึงดีเป็นคนสุดท้ายค่ะ เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
มีปุ่มยอมแพ้ปะ
จำจำอะไรไม่ค่อยได้
จับเวลาหนึ่งนาทีค่ะ
คุณคืออะไรผมจะพร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทางแรงดุดันให้คุณปล่อยพลังได้สุด ให้คุณปล่อยพลังได้สุด ลุยไม่หยุด เอาชนะทุกภารกิจอย่างกล้าหาญไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร แรงดุดัน
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ทุกภารกิจอย่างกล้าหาญ
หมดเวลาค่ะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
นะ ทำได้ทำได้
โอเค ไม่ว่า ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร Ford Ranger พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง แรงดุดัน แรงดุดัน แรงดุดันแรงแป๊บนึงพูดก่อนแรงดุดัน แรงดุดัน
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เอาชนะทุกภารกิจอย่างกล้าหาญ แรงดุดัน เอาชนะทุกภารกิจอย่างกล้าหาญ Ford Ranger Raptor
ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร Ford Ranger พร้อมเคียงข้างคุณ
ทุกเส้นทาง แรงดุดัน เอาชนะทุกภารกิจอย่างกล้าหาญ
ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร Ford Ranger พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง แรงดุดัน เอาชนะทุกภารกิจอย่างกล้าหาญ
Ford Ranger Raptor
ต่อไปหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร ฟอร์ดเรนเจอร์ พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง แรงดุดัน
ฟอร์ดเรนเจอร์
เอาชนะ ทุกภารกิจอย่างกล้าหาญฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์
ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะคืออะไร ไม่ว่าเป้าหมายไม่ว่าเป้าหมายคืออะไรฟอร์ดเรนเจอร์พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง
แรงดุดัน
แรงดุดันอะ
แรงดุดันเมื่อกี้เป็นอะไร
แรงดุดัน
อะไรกล้าหาญอะพร้อม
เคียงข้างคุณทุกเส้นทางแล้วไป
เคียงคุณเส้นทางแรงดุดัน
ลืมตั้งแต่ประโยคแรก
เอาแค่ประโยคแรกก็ได้
ไม่ว่าเป้าหมายของคุณไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร
ไม่ ฟอร์ดเรนเจอร์
จะเคียง
พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง
พร้อมเคียงข้าง
แรงดุดัน เอา ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์
ไม่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร ฟอร์ดเรนเจอร์พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทางแรงดุดันฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์
ไม่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร
เออ
ฟอร์เรนเจอร์พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง
อ่า ฟอร์ดเรนเจอร์
ฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์อะไรกัน เอาเอาใหม่ดิ
กูถึงไหนนะ
เอาใหม่
ไม่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร
ไม่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร
หรือว่าไม่เป้าหมาย ไม่ว่าเป้าหมายคือ
เอ้ยเอาให้ดีๆดิเร็ว
ไม่ว่าเป้าหมายคุณไม่ว่าเป้าหมาย คืออะไร
ๆไม่ว่าเป้าหมายคืออะไรไม่มีคุณไม่ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร
ฟอร์ดเรนเจอร์
ฟอร์เรนเจอร์
พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง
พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง
แรง
แรง
ดุดัน
ดุดัน
ฟอร์ดเรนเจอร์แล้ว
ฟอร์เรนเจอร์เตอร์
ฟอร์ดเรนเจอร์
ฟอร์เรน
ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไรฟอร์เรนเจอร์พร้อมเคียงข้างคุณทุกเส้นทาง แรงดุดันทุกเส้นทาง
ฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์
อ่าหนูหนู
เออแป๊บแป๊บนึง
ไม่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร ฟอร์ดเรนเจอร์ทุกเส้นทาง
แค่นี้เหรอ
อย่าอย่าเพิ่งเอาเอาแบบแบบนึงไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไรฟอร์ดเรนเจอร์รุนแรงทุกเส้นทาง
แค่นี้เหรอ
ถูกต้องฟอร์ดเรนเจอร์
ไม่ว่า
รุนแรงทุกเส้นทาง ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร
ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไรฟอร์ดเรนเจอร์รุนแรงทุกเส้นทาง
แล้วก็ตอนนี้ได้ส่งบทมาถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะ ดีพร้อมที่จะพูดบทที่ได้รับมาหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะก็ดีพูดได้เลยค่ะ
ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร ฟอร์ดเรนเจอร์รุนแรงทุกเส้นทาง
อย่างนี้เลย
โอเค ได้แค่นี้ค่ะ
รอบนี้นะคะ ไม่ได้คะแนนค่ะ
เย้
เดี๋ยวต่อไปเราเล่นรอบที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
เย้
คนที่สองค่ะจำได้เลยค่ะ
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง พี่รู้เลยว่าน้องเนี่ยต้องไปไกลแน่นอน ถ้าน้องอยากจะอยู่วงการนี้ยาวนาน พี่ไม่ใช่แค่นางแบบ แต่เป็นนักแสดงด้วย ต้องอยู่ทีมพี่ลูกเกดเพราะว่าพี่อะอยู่มา ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ
ส่งบทได้เลยค่ะ
ฟังนะ ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง น้องอยากต้องไปไกลอย่างแน่นอน
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้องน้องต้องไปไกลอย่างแน่นอน
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้องน้องเนี่ยต้องไปไกลอย่างแน่นอน ใช่ปะวะ
ได้ได้ได้
ครั้งแรกที่เห็นน้องน้องเนี่ยต้องไปไกลอย่างแน่นอน ถ้าน้องอยากจะอยู่ในวงการนี้
ถ้าน้องอยากจะอยู่ในวงการนี้
อะไรวะไม่รู้แล้วก็ แล้วก็พี่ไม่ใช่แค่นางแบบ แต่พี่เป็นนักแสดงด้วย พี่อยู่มา ยี่สิบสาม ปี ทีมพี่ลูกเกด
เอ้ยอันนี้ยากเลย
นั่นแหละมันยัง
เอาเรื่องแต่แรก
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง พี่ว่าน้องต้องไปไกลแน่นอน ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง น้องต้องไปไกลแน่นอน ถ้าน้องอยากอยู่ในวงการนี้ ถ้าน้องจะอยู่อยากอยู่ในวงการนี้ เออแล้วก็ลืมแล้วก็พี่ไม่ได้เป็นนางแบบอย่างเดียว พี่เป็นนักแสดงด้วย พี่ไม่ได้เป็นนางแบบเดียวพี่เป็นนักแสดงด้วย พี่อยู่มา ยี่สิบสาม ปี
ถ้าน้องอยากจะอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่แรกเอาตั้งแรกเอาบทแรกเลยบทแรกเลย
ลืม
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง
พี่เนี่ยรู้เลยว่าน้องต้องไปไกลแน่
พี่เนี่ยรู้เลยว่าน้องต้องไปไกลแน่
พี่อยู่วงการ
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง
น้องน้องต้องไปไกลแน่
ครั้งที่ครั้งแรกที่พี่เห็นน้องน้องต้องไปไกลแน่
พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ
พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ
พี่เป็นนักแสดง
เฮ้ยกูคุ้นคุ้นบทนี้นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนนะครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง อะไร
น้องต้องไปไกลแน่
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้องน้องต้องไปไกลแน่ พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ
พี่เป็นนักแสดงด้วยมั้ง
พี่เป็นนักแสดงด้วย
พี่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง น้องไปได้ไกลแน่ พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ พี่เป็นนักแสดงด้วย พี่อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปี
ทีมลูกเกด
ทีมลูกเกด ว่ามันมันต้องมีอะไรผิดพลาดอะใช่ดิคือกูรู้เลยว่ามันผิดพลาดแน่นอนอะ ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง น้องไปได้ไกลแน่ พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ แต่พี่เป็นนักแสดงด้วย พี่อยู่วงการมา ยี่สิบ ปี ทีมลูกเกด
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง หรือ
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง น้องไปได้ไกลแน่
น้องไปได้ไกลแน่ พี่ไม่ได้เป็น
แค่นางแบบแต่พี่เป็นนักแสดงด้วย
แบบ ทีมลูกเกด
ปะวะแต่พี่เป็นนักแสดงด้วย พี่อยู่วงการมา ยี่สิบ ปี
พี่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี
แล้วก็ทีมลูกเกด
ทีมลูกเกดค่ะครั้งแรกเอ้ย
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง
น้องไปได้ไกลแน่พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบแต่พี่เป็นนักแสดงด้วย
พี่อยู่วงการ
พี่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี
ทีมลูกเกดแค่นี้เหรอ
ใช่
ขอทำใจก่อนได้ไหมขอทำใจก่อนได้ไหม
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง น้องไปได้ไกลแน่ พี่ไม่ได้เป็น พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ พี่เป็นนักแสดงด้วย พี่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี ทีมลูกเกด
ขอใหม่ได้ไหม
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง น้องไปได้ไกลแน่ พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ พี่เป็นนักแสดงด้วย พี่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี ทีมลูกเกด ลองทวน
อ่าอาจจะต้องแสดงตอนแรกเลย
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้องพี่ครั้งแรกที่พี่เห็นน้องไปได้ไกลแน่ไปได้ไกลแน่พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบเออพี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบพี่เป็นนักแสดงด้วยเออพี่เป็นนักแสดงด้วยพี่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี พี่ลูกเกดใช่ครั้งแรกที่พี่เห็นน้องน้องไปได้ไกลแน่พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบพี่เป็นนักแสดงด้วยพี่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี
ทีมลูกเกด
อืมไม่มีพูดถึงตุ๊กตาทองเป็นไปได้ไง
อาจจะหายอาจจะหาย
หาที่มึงใช่ไหมอ่าครับคะแนน
อ่ะตอนนี้ก็ส่งบทมาถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะ เจพร้อมที่จะพูดบทหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะอ่ะ พูดบทที่ได้รับได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะตอนอะไรตอนเห็นเอ้ยตอนพี่เห็นน้องครั้งแรกพี่ว่าน้องไปไปได้ไกลกว่านี้พี่อยู่วงการมายี่สิบเอ้ยเดี๋ยวนะพี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบพี่เป็นนักแสดงพี่อยู่วงการนี้มายี่สิบปี ทีมพี่ลูกเกดค่ะ
เอ๊เก่งมากค่ะ รอบนี้นะคะได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ ค่ะ อย่างน้อยเดี๋ยวเรามาเล่นกันในรอบสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ
ไปครับ
เรามาเริ่มรอบสุดท้ายกันเลยค่ะ
พวกเราชาวเจ้อไทยขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์ร่วมกันกดไลค์ กดแชร์โซเชียลมีเดียของเจ้อไทยทาง ไอ จี KU HUM Thai Facebook บ้านภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์ ม.เกษตรศาสตร์ และ TikTok KU HUM Thai พวกเราชาวเจ้อไทย ขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์ร่วมกันกดไลค์ผ่านโซเชียลมีเดียกดแชร์กดไลค์กดแชร์ร่วมกดไลค์กดแชร์โซเชียลมีเดียของเจ้อไทยทาง ไอ จี KU HUM Thai Facebook บ้านภาษาไทย และคณะภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์ ม.เกษตรศาสตร์ และ TikTok KU HUM Thai เริ่มเลยนะ พวกเราชาวเจ้อไทยขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์ ร่วมกันกดไลค์กดแชร์
ขายของ
ผ่านทางโซเชียลทางโซเชียลมีเดีย ทางโซเชียลมีเดีย ไอ จี KU HUM Thai Facebook บ้านภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์ เอ้ย Facebook บ้านภาษาไทย เอกภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์
ใช่เหรอ
เกษตรศาสตร์เอ้ยเฮ้ยคุณลืมแล้วเนี่ย เอาใหม่ใหม่ใหม่
พวกเรา
พวกเราพวกเราชาวเจ้อไทย ขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์
นักศึกษา
นักศึกษาอาจารย์ ขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์ กดไลค์กดแชร์
TikTok
ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ไอ จี KU HUM Thai
อ่ะฮะ
Facebook บ้านภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มเกษตรศาสตร์ และ TikTok KU HUM Thai
มีแค่นี้เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
บทน้อยจังโอเค น้องน้องน้องพี่มาแล้ว
น่ากลัว
ลืมแล้ว
กูก็ลืมเหมือนกัน
พวกเราชาวเจ้อไทย ขอเชิญชวนนักศึกษา อาจารย์ ร่วมกดไลค์ กดแชร์ ผ่านทางผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ไอ จี KU HUM Thai Facebook บ้าน
เยอะจังเลย
Facebook บ้านภาษาไทย ภาควิชาภาษาไทยค่ะภาควิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จบยัง
ยัง
พวกเราชาวเจ้อไทย
พวกเราชาวเจ้อไทยอะ
ขอเชิญชวน ขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษา ขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์ มาร่วมกดไลค์ร่วมกดไลค์กดแชร์ร่วมกดไลค์กดแชร์ ไอ จี KU HUM Thai KU HUM Thai ไอ จี ก่อน ไอ จี KU HUM Thai Facebook บ้านภาษาไทย Facebook บ้านภาษาไทยภาควิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาควิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และ TikTok KU HUM Thai
และที่เราคิวทำไทยพวกเราเจอไทย พวกเราเจอไทย
อืม
ขอเชิญชวน
อืม
นักศึกษาอาจารย์
อืม
มาร่วม
อืม
กดไลค์กดแชร์
อืม
ไอ จี
เอาใหม่ พวกเราเจอไทย ขอเชิญชวน นักศึกษาอาจารย์
มาร่วม
มาร่วม
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์
ไอ จี
ไอ จี KU HUM Thai เหรอ
คิว แล้วก็ Facebook
แล้วก็ Facebook แล้วก็คำว่าอะไรก็ด้วยเหรอ
เพิ่มให้
แล้วก็ Facebook เอาใหม่ดิ
พวกเราพวกเราเจอไทย ขอเชิญชวน ขอเชิญชวน นักศึกษาอาจารย์ นักศึกษาอาจารย์ มาร่วม มาร่วม กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ ไอ จี ไอ จี KU HUM Thai KU HUM Thai
แล้วก็ Facebook
แล้วก็ Facebook
บ้านภาษาไทย
บ้านภาษาไทยหรอ พวกเราเจอไทย
เออ KU HUM Thai ด้วยมั้ง
เอา
Facebook
เอาใหม่พวกเราเจอไทย
พวกเราเจอไทย ขอเชิญชวน ไอ จี Facebook
เออเอออ่ะเอาเอา โอเคพวกเราเจอไทย ขอเชิญชวน ร่วมกดไลค์กดแชร์เออร่วมกดไลค์กดแชร์ ไอ จี KU HUM Thai และ Facebook บ้านภาษาไทย และ TikTok
Henia. Heniman.
เอาใหม่
พวกเราเจ้อไทย
พวกเราเจอไทย ขอเชิญชวน
ขอเชิญชวน
ขอเชิญชวน เออ ขอเชิญชวน นักศึกษาอาจารย์ก่อน เอาใหม่
อ้าว
พวกเราเจ้อไทยขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์ ร่วมกดไลค์กดแชร์ ไอ จี KU HUM Thai และ Facebook บ้านภาษาไทย พวกเราเจ้อไทยขอเชิญชวนอาจารย์นักศึกษาอาจารย์นักศึกษาอาจารย์ร่วมกดไลค์กดแชร์
ติ๊ก
ไอจี
ไอจี เคยูฮัมไทยและเฟซบ้านภาษาไทย
เค ยูฮัมไทย
ติ๊กต็อก
เออ
ค่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ นินพร้อมที่จะพูดบทหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะนินพูดบทที่ได้รับได้เลยค่ะ
พวกเราเจ้อไทย ขอเชิญชวนนักศึกษาอาจารย์ ร่วมกันกดไลค์กดแชร์เฟซไอไอจี เค ยู HUM Thai และ Facebook บ้านภาษาไทยและ TikTok ค่ะ เย้
ก็ได้ไปทั้งหมดสองคะแนนค่ะ เย้
จากที่เล่นเกมกันในวันนี้ทุกคนสังเกตไหมคะว่า แต่ละครั้งที่สารถูกส่งต่อสารจะถูกเปลี่ยนไปตามบุคคลนั้นๆ เพราะว่าความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จริงๆ แล้วทุกคนไม่ได้จำข้อความได้แล้วส่งต่อ แต่เป็นการจับประเด็น keyword ทั้งหมด และประมวลผลออกมาเป็นข้อความตามที่เข้าใจ keyword ของสารนั้นๆก็เลยจะเหมือนกันค่ะ เห็นได้ว่าเมื่อมีความคิดก็จะมีภาษา และเมื่อมีภาษาก็จะมีความคิด ทั้งสองอย่างนี้แยกจากกันไม่ได้ แน่นอนว่าในเอกภาษาไทยของเราก็มีการสอนเรื่องนี้ด้วย ในวิชาภาษาและความคิดนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อหาจะสนุกแค่ไหน ต้องมาลองเรียนดูนะ
ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้สาระหรือว่าความสนุกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามพวกเรากันนะคะ บ๊ายบาย